เนี่ยแปดสิบ
สูงสุดใช่ไหม
ครับผม ถ้าพริกไม่น่าจะใช้ถึงแปดสิบอ่ะ
แต่ถือว่าไม่เลย
ไม่แน่เลย
เอาเหรอ
อืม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 
มันร้อนจัด
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เพราะคนก็แดดเรามีใช่ไหม
ใช่ แดดก็สามสิบจุดสามแปดถ้าร้อนจัดเลยนะ
ครับ
อืม
ร้อนจริงสี่สิบแปดสิบนะ
ใช่ใช่ใช่
จริง
แต่ถ้าความร้อนใหญ่สี่สิบไอ้เนี่ยอยู่ข้างในแปดสิบได้นะเข้าตัว
น่าจะได้เข้าตัว
ได้นะเรานี่มันใช้ไอ้โซลาร์เซลล์มันไม่ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไร
มันมันทำงานเองเลยถ้ามันมีแดดมันจะเข้านี่เองเลย
ครับ
อืม
ต้องตัวแดดอย่างเดียว
ใช่แล้วถ้าเกิดไม่มีแดดไอ้ที่เราเสียบปลั๊กมันก็ไม่มีแดดมันจะทำงานจริงเลย
อ่า ทำงานตรงนี้
อัตโนมัติเลย
เอาไปดู
เราดูเองก็ได้ถ้าแปดสิบมากพอก็ลดลงมา
ใช่ใช่เราก็เอาเนี่ย
อ่า
เอา
แต่ที่สูงสุดเราให้แค่แปดสิบนะ
อ่าใช่ เราก็ตัดไว้แค่นี้ก่อนถ้าเราเอาแปดสิบนะต้องคอยดูแดด
เดี๋ยวต้องคอยดูของด้วย
อ่าว่ามันร้อนไปไหม
ใช่ไหมมันร้อนดูน้อง
ใช่ใช่ใช่
เพราะแดดแต่ตรงนี้เหมือนกันในแดดมัน
ใช่ใช่แดดมันธรรมชาติเออนี่
ก็รถมันก็แข็ง
ใช่ใช่
มันมันเร่ง
ใช่อันนี้มันตายตัว
มันมันเร่ง
อ่าถึงแปดสิบมันก็ตัด
เราจะตัดใช่ไหม
อืม
ครับ
เออตัดง่าย
พอมันต่ำกว่าแปดสิบมันก็ทำงานต่อ
แบบ
มันก็อยู่นี้ตลอด
แบบแบบแอร์อย่างเงี้ย
ครับผม
อืมก็เห็น
เปิดแอร์
นั่นอยู่หรอกที่เขามีเครื่องอ่ะก็ดูในรูปอ่ะเขาส่งวิดีโอมาให้ดู
อ่า
อืม
เขาจะตัดของเขาเอง
เขาขึ้นใหญ่สุดแค่นี้ ไม่มีใหญ่เลย
ก็แค่นี้ครับโอ้ใหญ่นี่มันส่งยาก
เหรอ
แต่สั่งก็ทำได้ เคยทำสองเมตร
อืม
อืม
นี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่แน่
ต้องสั่ง
ถ้าเกิดอนาคตถ้ามันไม่ทันแล้วจริงเราก็สั่งเออ
อนาคตมันก็ไม่แน่มันไม่ทันก็ต้องสั่งใหญ่
ครับ
เพราะมันทำส่งทีเยอะมันก็ไม่ทัน
ใช่ใช่นี่ครับ
ไม่ทัน
อันนี้ตอนตากล้างก่อนครับ เพราะมันทำ
ไอ้อะไรตะแกรง
ตะแกรงเนี่ยแกงได้เลยน้ำล้างได้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่ขาด
ไม่ไม่เป็นไรมันเป็นตันเหล็กครับ
อ๋อเป็นการเลสอ๋อนี่ก็แบบปุ้งลวด
ไม่ไม่ไม่ดูสิครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดู นี่ครับมันเป็นตันเหล็กอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ดูได้เลยครับ
โอเคโอเคอ๋อนี่ก็เป็นมุ้งลวด
ไม่ไม่มุ้งลวดเดี๋ยวขาด
ขาดที่ไปลงไม่ได้
เคยเคยเคยโอ้โหเรียบร้อย
ได้มุ้งลวดไปลงไม่ได้ อ๋อแต่กระต่ายต้องชักนี่มาแล้วเทของใส่แล้วก็ดันเข้าไป
ครับครับ
กล้วยใส่กล้วยใส่เอา
ไอ้ฝาที่เปิดไง
มันนี้ไม่ได้เปิด
เปิดไม่ได้
ตายตัวเปิดไม่ได้เปิดฝาที่ตายตัว
อ๋อ อ๋อเอาคือต้องชักออกมาอย่างเดียว
ครับผม
อ๋อนี่คือตายตัวแล้ว
ครับครับมันจะเปิด
อันนี้เราก็ดีเสร็จเราก็ยกสองคนก็ได้อีกแล้ว
ดูอะไร
แต่จะคนละมุมออก
ใช่ใช่ใช่คนละมุมใหญ่
อืม
แจ่มแจ่ม
ล้างได้ไม่ต้องกลัว ไอ้คนนี้โดนน้ำฝนได้
ได้นะ
แต่ที่ติดไปนี้อย่างโอ้ยเป็นแบบเป็นไฟ
เข้าหน่อย
อ๋อนี่ถ้าฝนตกก็ไม่เป็นไรเหรอ
ผมโหลดเข้าไหม
ฝนตกข้างในไม่เข้าเราผมจะโดนเด็กเกอร์เนี่ย ใช่ไหม
งั้นเราต้องหาอะไรปิด
ใช่ใช่ใช่ต้องหาอะไรปิด
หาอะไรผิด แต่บางทีตัดกลางโลก
อ๋อ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราปิดก็เราก็หาอะไรก็ได้
ใช่คุมไว้ตรงเนี้ยพอแล้ว
เออใช่ใช่
นะนะครับไม่ให้ฝนมันเข้าตรงนี้พอแล้ว
อืม
ตรงอื่นไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อืม
เรากันโดนนี่ไงแต่มันชื้นแล้วมันจะลง
ถ้าเบรกเกอร์นี้
ครับ
ไอ้ตัวนี้คือเบรกเกอร์คือตัดที่ตัดลงนี่คือยกไฟใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วถ้าเราไม่ถ้าเราเสียปลั๊กไฟยกยกขึ้นไม่นี่หรอก มัน
ใช่
ถ้าเราไปโดนแดดมันจะไม่ทำงานเนี่ยเนี้ยโอเค
อันนี้ถ้าอุณหภูมิได้อะมันก็จะไม่ทำ
อันนี้ไม่ทำงานนะ
ใช่ถ้าเราตากทั้งแดดทั้งเสียบด้วยนะ
อืม
อันนี้มันก็ทำถ้าถึงอุณหภูมินี้มันจะตัด
อ๋อมันทำสองตัวเลยพร้อมกัน
ใช่ถาอุณหภูมิถึงแปดสิบมันก็
มันร้อน้ไง
มันจะตัดตัวนี้
ตัดแล้ว มันก็จะไม่ใช้
กินไฟไหมถ้าเสียไฟ
ก็กินไม่เท่าไหร่ครับ มันไม่เหมือนอะไรอะไร กินน้อยกินน้อยอยู่
มันเหมือนมอเตอร์ใหญ่ใหญ่
ครับครับโอ้อันนี้ใหญ่ด้วย
ไอ้นี่มอเตอร์บดพริกมันสามสาม
โอ้นั่นกินกว่าอีก
สามสามแรงเออ
วันหนึ่งก็ประมาณสักไม่ถึงสิบบาทหรอครับ
อ๋
ไม่ถึงนะ
ว่าไม่ถึงสิบบาท
อ
โอเคไม่ได้ ไอ้ที่ต้นปล่อยความร้อนไปไหน
อยู่ข้างในอยู่ไหนครับนู่นท่อท่อ
มันปล่อยความ อ๋อมันมีท่อเดิน
ครับท่อเดินอยู่ไหนครับ
โอเคโอเคแค่มันต้องมีท่อเดิน
ใช่ ใช่ใช่มีท่อเดิน
อืม
เพื่อนกระจาย
ใช่งั้นมันไม่มีความร้อนหรอกแค่นั้นนะมันกระจายออก
แต่ที่มันแพงก็แพงที่เนี่ยนะ
ครับพวกอุปกรณ์พวกนี้มีแพงเนี่ยครับเนี่ย
ราคาใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย กันเลท
ถ้าการเหลือมันแพงเยอะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เรายังไม่ได้ใช้เราก็หาเข้าไปปิดไว้ก่อนก็ได้อีกรอบ
ได้เท่าไหร่ครับ
ใช่ไหม ปรุงไว้เผื่อฝนตกกลางคืนไง
อันนี้ลูกค้ามาตักพริกนะครับพริกแห้ง
ทั้งหมดเท่าไหร่นะหมื่นหกพันสี่ร้อยเหรอ
อืม ใช่ไหมถามก่อนราคาหมดเท่าไหร่
ถูกป่ะ
ถามก็ดูสิ